14 วันอันตรายช่วยสรุปที
โอเคนะอย่างนี้ก็แล้วกันไม่ใช่14วันอันตรายก็คืองี้ วันที่ปฏิทินโหรนะวันที่2ธันวาจะมีประเด็นทางการเมืองเรื่องที่ใหญ่พอสมควรการที่ลุงตู่เนี่ยหลุดคดีบ้านพักทหารก็ถือว่ามันเป็น movement ที่มีนัยยะทางการเมืองผมถือว่าเราก็พูดไม่ผิดนะ
อืม
ไม่รอดก็มีนัยยะทางการเมืองอย่างใหญ่ๆรอดก็มีนัยยะทางการเมืองอย่างใหญ่ๆถือว่าเราพูดกันไปแล้วว่าวันที่2ธันวา อันที่2คือวันที่14ความน่าจะเป็นปฏิทินโหรมันเป็นเรื่องของการสูญเสียบุคคลสำคัญเอางี้ดีกว่า
อืม
เป็นเรื่องของการสูญเสียบุคคลสำคัญถามว่าสำคัญขนาดไหนก็สำคัญ ระดับขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์หลายวันก็แล้วกันผมพูดได้แค่นี้จบแค่นี้นะจบนะจบนะ จบนะ ส่วนวันที่20ถึง30เขาก็บอกว่ามันจะเป็นห่วงเวลาที่มีโอกาสที่จะเกิดอยู่2อย่างอย่างแรกคือการเปลี่ยนแปลง
อืม
อะไรสักอย่างหนึ่งของบ้านของเมือง
จะเกี่ยวกับภัยธรรมชาติหรืออะไรต่างๆหรือไม่ก็ การเมืองไปเลย
มันมี2อย่างไง
มีสองอย่างไม่รู้โควิดจะอยู่ในข่ายนี้ด้วยหรือเปล่าเนี่ยอืม
มี2 อย่าง มันมี 2อย่างก็คือถ้าไม่เผชิญกับการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองก็จะเผชิญกับภัยพิบัติ ทีนี้ไอ้ภัยพิบัติเนี่ย โควิดรอบ2ก็นับเป็นภัยพิบัติได้ใช่ไหม
อืมใช่โรคอืม
ถูกไหมล่ะ
ใช่ค่ะครั้งใหญ่รุนแรงแล้วก็เกิดความ
ถูกไหม ถูกไหม คือมันระบาดแค่ไหนไม่รู้แต่ถ้าเข้านิยามของกระทรวงสาธารณสุขว่านี่คือระบาดรอบ2
สูญเสีย กลับมาล็อกดาวน์อ่ะ หรือกลับมาล็อกดาวน์อีกรอบอ่ะ
ก็ต้องบอกว่าชิบหายเลยคราวนี้ประเทศไทย
อืม
บอกเลย ต่อให้อีกล้านคนละครึ่งนะทำคนละครึ่งอีกสักล้านแคมเปญนะผมก็ไม่รอดอ่ะบอกเลย
ใช่เพราะว่าตอนเนี้ยนะพูดตรงๆมันกำลังจะค่อยๆเส้นกราฟกำลังจะไต่ขึ้นอ่ะพอมาเจอโควิดนี่นะโอ้โห
คือ
ทำไมมันแย่อย่างนี้อ่ะ
ผมไม่เข้าใจนะก็รู้ไม่ใช่เหรอว่าทางฝั่งพม่าโรคระบาด
ก็เขาหนีมาเพราะทางนั้นเขาปิดไม่ทำงานเพราะโรคระบาด
ก็รู้ไม่ใช่เหรอ ว่ามันระบาดไล่จากยะไข่มาร่างกุ้งแล้วก็มาที่ท่าขี้เหล็ก โดยสัญชาตญาณรู้ข้อมูลใช่ไหมว่ามีคนไทยเนี่ย ข้ามไปทั้งเที่ยวและทั้งทำงานทางฝั่งท่าขี้เหล็ก มีทั้งไปออกไปโดยถูกต้องและลักลอบข้ามไป
อืม
และไอ้พวกที่ข้ามไปเนี่ยไอ้พวกที่ไปเที่ยวมันก็มีอยู่สองพวกพวกนึงก็คือไปเที่ยวเป็นปกติเที่ยวต่างบ้านต่างเมืองกับไอ้พวกที่ข้ามไปเล่นเพราะมันมีบ่อนนะมีบ่อนสองประเภทนะ
ยังไงอะ
มีบ่อนมีบ่อนธรรมดาธรรมดาบ่อนดั้งเดิมบ่อนโบราณโบราณ บัคคาร่า รูเล็ตบัคคาร่าอะไรประมาณนั้นนะครับกับบ่อนออนไลน์
อืม
ที่ท่าขี้เหล็กมันเป็นศูนย์รวมบ่อนออนไลน์ ของประเทศไทย มันตั้งเซิร์ฟเวอร์มันตั้งศูนย์บัญชาการ การพนันออนไลน์ในประเทศไทยเนี่ยมันเสี่ยงถูกจับมันก็ข้ามฟากแล้วยิงเข้ามาทางประเทศไทย ถูกไหมล่ะไอ้คนที่ไปเที่ยวมีทั้งไปเล่นและไปเที่ยวจริงๆไอ้คนที่ลักลอบข้ามไปทำการพนันมีทั้งไปขาย ต้องให้ขยายความให้ขายอะไร แล้วก็เข้าไปทำงานในบ่อน
อืม
เข้าไปขาย ก็คือขายในเทคขายในคาราโอเกะอะไรประมาณนี้นะขายในห้องวงห้องวีเล้าเล้าอะไรพวกนี้ แล้วก็ ข้ามไป ดูแล ระบบพนันออนไลน์มันก็ต้องมีคนดูแลระบบออนไลน์ใช่ไหมล่ะ อะไรอย่างนี้เป็นต้น แล้วเยอะด้วย เยอะ แต่คราวนี้ อีท่าไหนปล่อยแล้วไม่รู้เหรอว่าท่าขี้เหล็กมันเริ่มติดเชื้อ ก็ไม่รู้สิก็ในเมื่อปล่อยให้ชายแดนมันมีช่องโหว่แล้วก็และไอ้ที่ช่องโหว่ที่มันข้ามมา
ทำไมไม่รู้เหรอ
มันไม่ใช่ม
ถามจริงๆไม่รู้เหรอั
นไม่ใช่ช่องพิสดารพันลึกนะ
ทำไมไม่รู้ทำไมชาวบ้านรู้ว่าจะส่งคนออกไปอ่ะพูดตรงนะคำปากคำ เขาสามารถพาคนไทยที่จะลักลอบออกเนี่ยไปส่งอีกตรงเนี้ยแล้วให้มุดมุดมุดข้ามไปได้เนี่ยแล้วทหารไม่รู้เหรอ
เอาอย่างนี้ ถามว่าเจ้าหน้าที่รู้ไหมตรงชายแดนช่องหมารอดเนี่ยมันอยู่ตรงไหนมันมีกี่ช่องรู้ไหมไอ้ช่องหมารอดตามชายแดนรู้ไหม
ไม่รู้ ต้องรู้สิทำไมชาวบ้านยังรู้เลยอ่ะ
ต้องรู้สิ รู้
หรือว่าอะอะ
รู้รู้
กระพริบตา ตรงนี้นะตรงนี้นะหรือเปล่าหรือเปล่า
มันต้องรู้สิเพราะว่าไอ้ช่องหมารอดพวกเนี้ยมันเป็นทางผ่านของสินค้าเถื่อนเหล้าบุหรี่เถื่อน
ใช่
สินค้าเถื่อนแล้วเหล้าบุหรี่เถื่อน มันอยู่แล้ว เอาช่างมันเถอะทีนี้ปัญหาก็คือว่าเมื่อ เข้ามาแล้วมีโรคติดมาด้วย แล้วมาติดกันเองภายในประเทศคราวนี้ น่ากลัวเพราะมันเริ่มเกิดการติดกันเองภายในประเทศ ไอ้คนที่หนีกลับเข้ามาก็ไปติดเพื่อน
คือไม่รู้ติดไปถึงไหนแล้วเพราะว่ามันไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้มีการป้องกันตัวเองอ่ะ
เชียงใหม่เชียงรายพะเยา พิจิตรพิษณุโลกราชบุรีกรุงเทพ
มาแล้วด้วยอุดมสุขครับหนึ่งคนผู้ติดเชื้อครับมาถึงกรุงเทพแล้วครับ
ขึ้นรถทัวร์มาขึ้นเครื่องบินมา โอ้โหตลอดทางนี่นึกไม่ออกเลยอะใช่ไหมล่ะ เฮ้อเวรกรรมอ่ะต่อ นี่ถือว่าชดใช้แล้วนะ2ธันวา14ธันวาแล้วก็20ถึง30ธันวานี่บอกไปแล้วนะ บอกไปแล้วนะฮะ คือ20ถึง30ธันวาเนี่ยอาจจะเป็นห่วงเวลาที่โควิด รอบ2มันเบ่งบานก็ได้จะไปรู้เหรอ เรื่องน้ำท่วม
อืม
ที่เกิดโศกนาฏกรรมมากกว่าที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้หรืออะไรล่ะ หรือจะมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอะไรอย่างใหญ่ๆ
เขาบอกไม่ภัยธรรมชาติหรือเกิดเหตุสูญเสียครั้งใหญ่หรือ
นะ
เกิดทางการเมืองปฏิวัติรัฐประหารนั่นแหละ